ฤทธิ์วิชชุม่วง บทที่ 8 เทพบุตรคะนองเดช เมฆดำบดบังจันทร์ ลมภูเขากระโชกหวีดหวิว บางครั้งหอบเอาเสียงวิหกราตรีร่ำร้องดังมา เนียมม่อซ้อก้มศีรษะวิ่งตะบึงโดยไร้จุดหมาย ทันใดสายวิชชุแลบแปลบ จากนั้นอสนิบาตทลายลงดังครืนใหญ่ เนียมม่อซ้อเงยหน้าขึ้น เห็นท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆฝน ต้องประวัตินึกถึงดารณีชุดม่วงนางนั้นมิทราบนางกลับบ้านแล้วหรือไม่ ขณะครุ่นคิด ฝนเม็ดโป้งๆสาดเทลง จากนั้นหนาแน่นขึ้นทุกขณะ เนียมม่อซ้อสอดสายสายตามอง คิดส่อหาถ้ำเร้นลับใช้หลบฝน ยามนั้นในลมฝนโหมกระหน่ำบังเกิดเสียงกู่เกรี้ยวกราดดังมา จากนั้นเป็นเสียงตวาดด่าทอแผดร้องโหยหวน เนียมม่อซ้อเลือดลมพุ่งพล่านระอุขึ้น สองตาสาดประกาย เจิดจ้าดุจสายฟ้า สายวิชุอสนิบาตไฟยุฝน เสียงกู่ก้องเป็นเหตุการณ์ที่เนียมม่อซ้อไม่มีวันลืมเลือนชั่วชีวิต ในวันฝนคลุ้มลมคลั่ง บิดาถูกเหล่ายอดฝีมือกุ้มจู่โจม สุดท้ายถูกผู้วิเศษหน้าบากปลิดชีวิต ความหลังอันอำมหิตกระตุ้นเนียมม่อซ้อแทบคลุ้มคลั่งฝ่าลมฝนดีดกายไปยังทิศทางต้นเสียงทันที เนียมม่อซ้อต้องการสืบเสาะดูว่า เป็นผู้ใดประหัตประหารกลางสายฝน ในจำนวนนั้นมีศัตรูที่กุ้มรุมบิดารวมอยู่ด้วยหรือไม่ ผ่านป่าไม้แถบหนึ่ง เบื้องหน้าปรากฏหุบเขากว้างขวาง บนพื้นนอนทอดกายด้วยซากศพหลายซาก กึ่งกลางหุบเขา ปรากฏชายฉกรรจ์ชุดรัดกุม หักหาญกันอย่างดุเดือด รอบๆหุบเขายังรายล้อมด้วยผู้คนคับข้างพกอาวุธครบครัน ปล่อยให้สายฝนสาดซัดร่าง เพ่งตาจ้องจับมายังวงต่อสู้ สองตาเนี่ยม่อซ้อผ่านการช้าล้างจากน้ำบาดาลดึกดำบรรพ์มิว่าอยู่ในสภาพมืดมิดอย่างไร สามารถจำแนกภาพพจน์ดุจกลางวัน ไม่ต้องอาศัยประกายสายฟ้าก็สังเกตภาพพจน์ในหุบเขาได้อย่างชัดเจน และเห็นที่ใต้ของหุบเขาชุมนุมชายฉกรรจ์ชุดรัดกุม20 กว่าคน เบื้องหน้าทั้งหมดยืนหยัดด้วยสตรีสาวสครานโฉมนางหนึ่ง สตรีสาวหน้าโหดเหี้ยมอำมหิต ริมฝีปากเม้มสนิท ร่างอวบอันถูกฝนสาดซัดจนเสื้อผ้าแนบเนื้อ เผยเห็นส่วนโค้งส่วนเว้าชัดตา อกอวบอูมนางตูมตั้งรับกับช่วงเอวคอดกิ่วตะโพกผายสล่าง ในบรรยากาศเขม็งตึงเครียด ยังเพียงพอต่อการสั่นไหวจิตใจผู้คน เหลียวดูด้านตะวันตก พบว่ายืนเรียงรายด้วยนักพรตชุดเทาอายุ50 เศษจำนวน3 คน ถัดจากนั้นเป็นบุรุษกลางคนชุดยาว4 คน ดูจากท่าทีที่ห่างเหิน แสดงว่าไม่ใช่พวกพ้องเดียวกับสามพรต ด้านเหนือหุบเขายืนกระจายกระจายด้วยชายฉกรรจ์7-8 คน ผู้นำขบวนเป็นชายชราชุดปอ วางเอวรัดสายรัดสีแดง ใต้เขาไว้เข่าคลางแพะผู้หนึ่ง เนี่ยมอซอมาเกิดความผิดหวังเล็กน้อยในหมู่ผู้คนมากหลายหามีศัตรูที่กุ้มรุมทำร้ายบิดาไม่ โอ้ยเสียงแผบร้องพันด่างชายกันในวงต่อสู้ผู้หนึ่งถูกฝ่ายตรงข้ามฟาดฟันดาบใส่ทรวงอกล้มลงทอดร่างเป็นซากศพ ชายชราเคราขางแพะทางทิศเหนือพันเปล่งเสียงหัวเราะฮาฮากล่าวว่า คนทรยศยังมียอดฝีมือได้ก็ใช้ออกมาอย่างเต็มที่ สตรีสาวที่ด้านทิศใต้สืบเท้ามาหลายก้าวกระชากเสียงว่า ฉิกจอเจี้ยฝ่ามือเจ็ดพิฆาตชิงใต้ซ้ำเราท่านไม่มีข้อกินแหนงแคลงใจท่านไฉนใส่ใครปรักปรำเราต่อหน้าท่านประมุขพรรคหรือ ชายชราเข้าขางแพะใช้ยาฝ่ามือเจ็ดพิฆาต แค่นหัวร่อสอคำขึ้น เฮกซิมเนี่ยจื้อนวลนางอำมหิต ท่านเอาใจออกห่างพรรคมังกรดำพฤติการปรากฏชัดไหนเลยกล่าวหาเล่าหูปรักปรำท่านได้ เนี่ยม่อซอรับฟังจนใจสะท้านหวั่นไหวคำนึงขึ้น นวลนางอำมหิตเป็นหัวหน้าสาขาบนดลจิกกัง สังกัดพรรคมังกรดำมีศักดิ์เท่าเทียมกับนางจิ้งจอกเก้าหางล้างซือเจ ฉะไหนถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทรยศหรือ ความคิดไม่ทันสิ้นสุดนวลนางอำมหิตขุนแค้นจนร่างสารลิกขยับกายหมายถาโถมเข้าหาฝ่ามือเจ็ดพิฆาต พลันเห็นเงาขนถลันวูบหนึ่งในสี่บุรุษกลางขนชุดยาวใบหน้าขาวเกลี้ยงเกลาราวพอกแป้งฝุ่นซึ่งยืนชมการต่อสู้พลันสอดแทรกเข้ามาขวางหน้าแย้มยิ้มอย่างลึกซึ้งชั่วร้ายกล่าวว่า โกเนี้ยไม่ต้องลงมือเราจะกระทำแทนเอง ไม่รอรับฟังวาจานางหันหน้าหาฝ่ามือเจ็ดพิฆาตกล่าวเยือกเย็น ท่านจัดการกับตัวเองเถอะ ฝ่ามือเจ็ดพิฆาตเป็นชนชั้นหัวหน้าหน่วยสังกัดสำนักใหญ่พรรคมังกรดำพอฟังพันบันดาลโทสะกล่าวว่า ท่านที่นับถือเป็นใครหรือ กระทั่งเทียนซั่วซี่เกียกผู้กล้าเทียนสัวยังมีรู้จักเลยคุกคีกับวงนักเลงได้ฝ่ามือเจ็ดพิฆาตถอยกายอย่างลืมตัวก้าวใหญ่ คิดไม่ถึงบุรุษชุดยาวทั้งสี่กลับเป็นเทียนสัวสี่อัก สี่โฉดชั่วเทียนสัวซึ่งเรียกตัวเองเป็นสี่ผู้กล้าเทียนสัว ตามคำร่ำลือสี่โฉดชั่วเทียนสัวแนววิชาพลิกแพลงพิสดารฝีมือโหดเหี้ยมอำมหิตลงมือกราใดต้องปลิดชีวิตผู้คน สร้างความแตกตื่นแก่มันจนโพร่งว่าที่แท้เป็นสีโฉดชั่วเทียนซัวเรา บุรุษชุดยาวเข่ารกคึ้มที่ชมดูอยู่ด้านข้างผู้หนึ่งพลันตวาดว่า เล่าสีอันดับสี่ มันอาจเรียกหาพวกเราเป็นสีโฉดชั่วยังไม่รีบลงมือหรือบุรุษชุดยาวหน้าขาวเป็นน้องสุดท้องในสีโฉดชั่วพอฟังสืบเท้าไหมลงมือ ฝ่ามือเจ็ดพิฆาตกล่าวเสียงทุ้มหนัก สีโชชั่วเทียนซัวเราได้รับคำสั่งประมุขพรรคเรารุดมาจับกุมคนทรยศที่ครอบครองลายแทงเกราะอิทธิฤทธิ์แต่ไม่ส่งต่อสำนักใหญ่หามีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านทั้งสี่ พลานได้ยินซุ้มเสียงแหบห้าวเสียงหนึ่งสอนขึ้น ผู้ใดครอบครองลายแทงเกราะอิทธิฤทธิ์หรือ ฝ่ามือเจ็ดพิฆาตกว่าตามองพบว่าผู้กล่าววาจาเป็นบุรุษชุดยาวหน้าเหลืองซีดผู้เป็นพี่ใหญ่สี่โฉดชั่วจึงชี้มือไปอย่างนวลนางอำมหิตกล่าวว่านางเอง นวลนางอำมหิตกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด เหลวไหลเราพร่ำอธิบายต่อท่านว่านี่เกิดจากความเข้าใจผิดคราก่อนเราผ่านหุบเขาร้างเขตเกาเกงซัวบังเอิญพบเห็นหลุมฝังศพหลุมหนึ่งถูกคนขุดขึ้นจึงเข้าไปตรวจดูเห็นหลักหินจารึกคำ เนียมซิ่วหงีเนื่องเพราะไม่อาจตัดใจทนเห็นสร้างสังขารวีรบุรุษดาบทองทิ้งอุจาด จึงกลบฝังใหม่หาได้พบพาลายแทงอิทธิฤทธิ์ไม่ ฝ่ามือเจ็ดพิฆาตเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่า ท่านกลับปั้นเรื่องราวได้ยอดเยี่ยมนัก หยุดเล็กน้อยจึงร้องดังๆว่า ลายแทงผืนนั้นอยู่ในร่างนางทุกท่านหากไม่เชื่อลองตรวจค้นดู เพิ่งขาดคำพี่ใหญ่สี่โฉดชั่วพันพุ่งประหลาดเข้าหานวลนางอำมหิตยกมือตะกุยใส่อกอวบอูมของนางเหี่ยวว่องไว เนี่ยม่อซ้อที่นอกวงพอฟังว่าหลุมฝังศพบิดาถูกคนขุดขึ้นถึงกับขุ่นแค้นแทบคุ้มคลั่งพร้อมกันนั้นก็บังเกิดความสำนึกตื้นตันนวลนางอำมหิตที่ช่วยกลบหลุมให้ใหม่แต่แล้วเหลือบเห็นพี่ใหญ่สี่โฉดชั่วพุ่งโถมเข้าหานางเพลิงอำมหิตพันประด่างทะยานปราดไซมัน เนียมม่อซ้ออยู่ห่างจากที่เกิดเหตุเคลื่อนไหวทีหลังกลับบรรลุถึงเบื้องหน้านวลนางอำมหิตก่อนพี่ใหญ่สี่โฉดชั่ว เมื่อเป็นเช่นนี้กรงเล็บพี่ใหญ่สี่โฉดชั่วจึงเปลี่ยนเป็นตะกุยใส่ทรวงอกเนียมม่อซ้อ เนียมม่อซ้อแค่นเสียงเย็นชาเกรงกำลังใส่แขนขวาตอดฟาดออกกำลังภายในคล้ายกระบอกมือมา กระแทกกระทั้นใส่ยังเกรี้ยวกราด โครมพี่ใหญ่สี่โฉดชั่วถูกกระแทกกระดอนกลับไป ด้วยระดับความเร็วกว่าเมื่อขามาเท่าตัวร่วงฟาดลงอย่างโคเลนซึ่งอยู่ห่าง5 วาดังสนั่น เห็นเศษโคลนสาดกระจายร่างมันบิดกระตุกคราเดียวก็แน่นิ่งสิ้นใจตาย เหตุการณ์อุบัติอย่างกระทันหันสะกดนวลนางอำมหิตตะลึงหลานวูบผู้คนในบริเวณล้วนหน้าแปรเปลี่ยนกว่าตามองมา ยามนี้ทั้งหมดเพิ่งเห็นชัดตาว่าข้างกายนวลนางอำมหิตเพิ่มบุรุษหนุ่มชุดนักศึกษาสีครามใบหน้างามสง่าปานหล่อเหลาตาสาดประกายเกลี้ยวกราดวาววับผู้หนึ่ง เนียมม่อซ้อปิดชีวิตพี่ใหญ่สี่โฉดชั่วในฝ่ามือเดียวโทสะยังไม่สลายคลายตนต้องสังหารสี่โฉดชั่วเทียนสัวฝ่ามือเจ็ดพิฆาตให้หมดสิ้น ยามนั้นหันหน้าหานวลนางมหิตประสานมือคารวะกล่าวว่า ได้รับการกลบฝังหลุมฝังศพใหม่จากโกเนียมิต้องทอดซากอุจาดเนียมม่อซ้อขอขอบพระคุณณที่นี้ นวลนางอำมหิตสถานจากผวังตะลึงหลานรีบย่อกายคารวะตอบกล่าวว่า ที่แท้เป็นทายาทวีรบุรุษดาบทองเสียวเฮียบผู้กล้าหาญน้อย ยื่นมือช่วยชีวิตเราเราสมควรขอบคุณท่านจึงถูกต้อง ภาระขจัดคนโฉดชั่วช่วยคลี่คลายอันตรายเป็นหน้าที่ของชนชาวเรา อย่าว่าแต่โกเนียเคยช่วยกลบฝังหลุมฝังศพบิดาทั้งยังเป็นสหายกับง้วนหลีล้างซือเจ นวลนางมหิตไม่รอรับฟังจบคำ สืบท้ามายึดกุมมือเนี่ยม่อซ้อยังลืมตัวกล่าวว่า ท่านเป็นซือตีล้างมวยหรือเราไฉนไม่ทราบเราเรียกว่าเงี่ยมล้อสามารถเรียกหาท่านเป็นตีตีน้องชายหรือไม่ เนียมม่อซ้อโผล่ศีรษะรับเรียกหาอย่างสนิทสนมล้อเจเจพี่สาวนวลนางมหิตลิงโลดจนแทบหลังน้ำตาปันเห็นด้านหลังเนียมม่อซ้อปรากฏเงาคนไหววูบวาบต้องร้องโพ่ว่าตีตีระวัง นางไม่ทันร้องเตือนเนียมม่อซ้อก็ได้ยินเสียงผิดปกติดังขึ้นที่ด้านหลังพลังลมขุมหนึ่งจู่โจมถึงร่างซีกซ้ายอย่างรอบเร้นดังนั้นตวาดว่า โรนหาที่ตายคำตายหลุดจากปากมือขวายื่นปราดไปด้านหลังตะปบคว้าข้อมือผู้ประทุษร้ายได้อย่างแม่นยำ พอเพ่งตามองเห็นเป็นบุรุษชุดยาวเกล่ารกคึ้มซึ่งจัดอยู่อันดับ3ในสี่โฉดชั่วเทียนสัว เนียมมาซ้อตวาดเสียงเย็นชา ใสหัวไปพลางแผ่พุ่งพลังผ่านชีพจรข้อมือบุรุษชะกันคราวลกคึ้มกดกระแทกใส่อวัยวะภายในจากนั้นสลัดมือเหวี่ยงออกไป ร่างสูงใหญ่ของบุรุษคราวรกคึ้มลอยเลี้ยวจากแหล่ง กลากโลหิตกลางอากาศเป็นฟูฝอยร่วงฟาดลงอย่างพื้นดินที่อยู่ห่างหลายวาอย่างหนักหน่วง เห็นโลหิตที่ทะลักจากปากมันเจือปนเศษอวัยวะถูกกดกระแทกอวัยวะภายในแหลกลาน เสียชีวิตก่อนที่ร่างมันจะตกถึงพื้นอีก เล่ายี่อันดับสองเล่าสี่อันดับสี่ในสี่โฉดชั่วเทียนสัวตัวเสียงเกี้ยวกราด เราขอเสี่ยงกับเจ้าแล้ว ในเสียงตวาดหนึ่งเสือกแทงทวนดุจแม่เบี้ยสรพิษหนึ่งสะบัดแส้เงินหยวงดังหวีดหวิว กลุ่มจู่โจมใส่เนียมม่อซ้อ เนียมม่อซ้อกล่าวเหยียดหยาม อาศัยฝีมือเพียงนี้ก็คิดเสี่ยงชีวิตด้วยหรือ แทนที่จะหลบเลี่ยงพลันดาหน้าเข้าหาเงาแส้ประกายทวนอย่างหักโหม นางนวลอำมหิตใจหายว่าร้องโพงว่า ตีตีระวังให้มากไว้ สองโฉดชั่วเทียนสัวปรารถนาใกล้บกขี้เนียมม่อซ้อกับมือ พากันทุ่มเทไม้ตายประจำตัวออกเห็นประกายทวนแปลปาบบาดตาม่านแส้ครอบคลุมแน่นหนาจู่โจมใส่ดุจลมคลุ้มฝนคลั่ง เนียมม่อซ้อกลับสลับเท้าก้าวปราดหลบซ้ายเลี่ยงขวาท่าร่างคล่องแคล่วสวยงามสุดเปรียบปราณ หลักวิชาที่ใช้ออกคือท่าเท้าอสนีบาตของเซียนกะเหลียน เทพธิดา สองโฉดชั่วเทียนสัวใช้ไม้ตายประดามีจนหมดสิ้นยังไม่อาจกระทบกระทั่งถูกเนียมม่อซ้อแม้แต่ชายเสื้อ เริ่มมาเกิดความหวาดหวั่นขวัญเสียขึ้น เนียมม่อซ้อยิ่งพุ่งวนยิ่งรวดเร็วกระจายเป็นเงามายาจำนวนมากมายสุขนานับห้อมล้อมอยู่รอบกายสองโฉดชั่วเทียนสัว ใต้เท้ามาเกิดเสียงกลืนครั่นปานฟ้าร้องอย่างเลือนราง นักพจน์ฉลาดที่รอบนอกทั้งสามชมดูจนหน้าแปลเปลี่ยนกลับกลาย พลันได้ยินเนียมม่อซ้อส่งเสียงกู่ดังสดใสกังวาน กระแสเสียงคล้ายอสนีบาตฟาดกรอกหูสะท้านแก้วหูผู้รับฟังลั่นอื้ออึง คลื่นเสียงกู่ไม่ทันขาดหายประกายสีม่วงผ่านแลบแปลบปาบดุจสายฟ้ากระบี่วิชุม่วงถูกตะปบออกกระชับบ้านออกมา เนียมม่อซ้อสะบัดมือวูบวาบกระบี่วิชุม่วงทะลวงฟาดฟันมาทางซ้ายขวาสองขราด้วยระดับความเร็วสุดแสน โอ้ยโอ้ย เสียงแผ่ร้องดังขึ้นสองคราในช่วงเวลาที่แทบไม่อาจจำแนกลำดับก่อนหลังประกายโลหิตฉีกกระจายออกรอบข้างศีรษะสองหัวปลิวกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้า ร่างที่ไร้หัวของสองโฉดชั่วเทียนสัวยังโซนเสมา เบื้องหน้าหลายก้าวค่อยคลายแส้ทิ้งถ่วนล้มคลืนลงกับพื้น ประกายอาวุธเต็มท้องฟ้าพันสลายวับเนียมม่อซ้อปล่อยกระบี่วิชูม่วงชี้เฉียงลงสู่พื้นยืนเด่นเป็นสง่า ผู้คนชมดูรอบบริเวณล้วนแตกตื่นจนขวัญสะท้านนวลนางอำมหิตก็หน้าซีดเผือดลง เนียมม่อซ้อพอปลิดชีวิตสี่โฉดชั่วเทียนสัวหมดสิ้นก็สืบเท้าเข้าหาฝ่ามือเจ็ดพิฆาต ฝ่ามือเจ็ดพิฆาตแตกตื่นจนปากอ้าตาค้างแต่แรกพอเห็นเช่นนั้นต้องถอยกรูดกรูดไปด้านหลัง มันสำนึกว่ามิว่าผู้หนึ่งผู้ใดในสี่โฉดชั่วเทียนสัวล้วนสามารถปิดชีวิตมันบัดนี้สี่โฉดชั่วเทียนสัวล้วนตกตายในเงื้อมือบุรุษหนุ่มชุดครามอาศัยมันไหนเลยรับมือฝ่ายตรงข้ามได้ นวลนางมหิตพันร่ำร้องว่าตีตีไม่อาจฆ่ามันเนียมเมาซ้อเหลียวหน้ามาถามว่าเพราะเหตุใดหรือ ปริบตาที่เหลียวหน้าตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้าสะกดนวลนางอำมหิตอึ้งไปวูบ เนียมเมาซ้อไม่ได้ยินนางตอบคำจึงถามย้ำว่า ล้อเจเจเพราะเหตุใดหรือ นวลนางอำมหิตข่มสติแล้วกล่าว มันแม้ปรักปรามป้ายผิดเราจะอย่างไรสังกัดพรรคเดียวกันยังคงอภัยละเว้นมันสักครา เนียมมอซอกล่าวเสียงเย็นชา แม้ไม่ฆ่ามันก็ต้องสั่งสอนให้มันรู้สำนึก จบคำตวัดมือขวาวูบประกายกระบี่สีม่วงแปลบปราบกราหนึ่ง ฝ่ามือเจ็ดพิฆาตรู้สึกมีพลังเย็นเยียบคุกคามมายังใบหน้าขณะจะหลบหลีกใบหูซ้ายพันเย็นววาบกราหนึ่ง ใบหูข้างนั้นถูกฟันหลุดไป ฝ่ามือเจ็ดพิฆาตรู้สึกมีหยาดน้ำเป็นเมือกลื่น ไหลหลังลงมาอย่างซีกซ้ายพยกมือลูบคลำเพิ่งพบว่าใบหูซ้ายหลุดหายไปแล้ว เนียมม่อซอกกระทั่งเหลือบแหลก็ไม่ชำเลืองแลมันหันกายสาวเท้าเข้าหานักพรตชราทั้งสามนักพรตชราทั้งสามหน้าแปรเปลี่ยนสุดระงับนักพรตชราที่กึ่งกลางส่งเสียงสรรเสริญพระคุณกล่าวว่า บาสกน้อยมีจุดประสงค์ใดหรือเนียมม่อซอกแค่เสียงเนเฮอกล่าวว่าพวกท่านสามพรตเฒ่าฝ่าลมฝนจนชุ่มโชกมายังที่นี้ใหญ่กันหรือ นักพรตชราทั้งสามเห็นเนียมม่อซอปราศจากท่าทีเคารพยำเกรงพวกมันต้องล่อไม่พอใจแต่เมื่อครู่เห็นเนียมม่อซอสำแดงท่าเท้าอัศนี ก็ประวัตินึกถึงเซียนกระเลียนเทวดาซึ่งเป็นดาวเพชฌฆาตเมื่อหลายสิบปีก่อนขึ้น ดูจากฝีมือบุรุษหนุ่มเบื้องหน้านับเป็นดาวมฤตยูดวงน้อยกอบกับครอบครองกระบี่วิชูม่วงแสดงว่าต้องมีความสัมพันธ์กับกระบี่อุดรเสียลิบตง ดังนั้นทั้งสามพากันสะกดคุมอารมณ์ ยังคงเป็นนักพรตที่กึ่งกลางตอบว่า พวกเรารุดมาครานี้เพราะเพื่อขอรับลายแทงเกราะอิทธิฤทธิ์จากเงี่ยมท้อจูหัวหน้าสาขาเซงเงี่ยม นวลนามหิตเงี่ยมล้อพันผิวกายมากล่าวว่า เต้าเจี้ยงคำยกย่องนักพรตทั้งสามมีฉายาใดประจำอารามใดหรือ นักพรตชรากึ่งกลางกล่าวว่า อาตมาก้วงง้วนอีกสองท่านเป็นซือตีศิษย์ผู้น้องฉายาก้วงตีก้วงหุย ล้วนสังกัดอารามซัมเซงกวนเทือกเขาเทียนไทซัว โดนางนำหิตสถานใจวูบทราบว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นบุคคลตึงมือรีบแย้มยิ้มออกมากล่าวว่าที่แท้เป็นเทียนไทซาเล่าสามเท่าเทียนไทเสียคารวะมากแล้ว ประสกหญิงตามคำโจทย์จันท่านเก็บได้กล่องมรกตเล็กๆที่หน้าหลุมฝังศพวีรบุรุษดาบทองภายในบรรจุลายแทงบ่งชี้ที่ซ่อนกรอบอิทธิฤทธิ์มิทราบสามารถแสดงออกมาให้อาตมาชมดูหรือไม่ นวลนางอำมหิตฝืนยิ้มคราหนึ่งขณะจะปรับความเข้าใจเนียมมาซอพันพร่ำร้องสอดขึ้น เมื่อทราบว่าเป็นคำโจทย์จันไฉนเชื่อถือเป็นจริงเป็นจังหรือ นักพรตฉลาทางซ้ายฉายาก้วงหุยสวนคำว่า ประสกน้อยไร้ลมย่อมไม่เกิดระลอกคำโจทย์จันมักขึ้นอยู่บนรากฐานความจริง เนียมม่อซ้อเพิ่งเข้าสู่วงนักเลงมิทราบว่าสามเฒ่าเทียนไท้เป็นบุคคลชนชั้นใด เพียงแต่เมื่อครู่เห็นทั้งสามจับจ้องมองนวลนางอำมหิตตลอดเวลา ต้องมาเกิดความขุ่นเคืองแต่แรก ยามนั้นเลิกคิ้วกล่าวว่าล้วนเป็นวาจาเหลวไหลนักพจชราทางขวาฉายาก้วงตีกล่าวบ้างว่าประสกน้อยเป็นทายาทเพียงคนเดียวของวีรบุรุษดาบทอง ซึ่งเคยครอบครองลายแทงกรออิทธิฤทธิ์เมื่อไม่เชื่อว่าประสกหญิงแซงเนียม เก็บได้ลายแทงหรือลายแทงผืนนั้นตกเป็นของท่านหรือ เนียมม่อซ้อเห็นฝ่ายตรงข้ามคาดคั้นคุกคามพลันแหงนหน้าเปล่งเสียงหัวเราะสนั่นหวั่นไหว เสียงหัวเราะในยามขุ่นแค้นคล้ายมังกรกู่ก้อง พยัคฆ์คำราม สะเทือนจนกิ่งไม้สั่นระรัวหยาดฝนตามกิ่งใบร่วงพร่างพรู นวลนางอำมหิตสามเฒ่าเทียนไท้เหล่ายอดฝีมือในหุบเขา ล้วนรับฝางจนเลือดลมพุ่งพล่านไปหน้าแปรเปลี่ยนกลับกลาย เนียมม่อซ้อพันชะงักเสียงหัวเราะเน้นเสียงทีละคำท่านคาดเดาถูกต้องวาจาพอกล่าวออก ผู้คนในหุบเขาใจสะท้านหวั่นไหว ตาทอประกายละโมบโลภหลง แต่ทุกผู้คนรักถนอมชีวิตสำนึกทราบว่านางสาวชุดครามนี้มีฝีมือสุดสูง ไหนเลยกล้าช่วงชิงอย่างหักโหม สามเฒ่าเทียนไท้พันหันกาย โลดแล่นจากที่เกิดเหตุก่อน ฝ่ามือเจ็ดพิฆาตก็กล้ำเกิดความเจ็บปวดที่ใบหูขาดนำบริวารพรรคมังกรดำเร่งรุดจากไป เนียมม่อซ้อขวางกระบี่ยืนอยู่กับที่จวบจนนวลนางอำมหิตสาวเท้าถึงข้างกาย ยังไม่ขยับเคลื่อนไหว นวลนางอำมหิตสงสัยใจยิ่ง ยื่นมือรอ อยู่ที่ริมจมูกเนียมม่อซ้อพบว่าฝ่ายตรงข้ามกลับสลบไสล นับแต่ยามสนธยาจวบจนถึงตอนนี้ เนียมม่อซ้ออยู่ท่ามกลางสถานการณ์ปุดหวิดหวาดเสียว เดือดดาลข้างแค้นความกระทบกระเทือนถึงขีดสุดทำให้สิ้นสติไป นวลนางอำมหิตเห็นฝ่ายตรงข้ามจากไปหมดสิ้น ต้องลอบชมเชยวาสนาตนเอง หยิบฉวยกระบี่วิชุม่วงในมือเนียมม่อซ้อโอบอุ้มเนียมม่อซ้อขึ้นอย่างแผ่วเบา โลดแล่นหายลับกับม่านวิกาล